ดอร์แล้วเนี่ยคนทั่วไปหรือว่าเทรดเดอร์มือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยคงจะมีความคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยแค่คุณหาความรู้เรื่องกราฟเทคนิคแค่คุณไปเรียนตามสำนักต่างๆ หรือว่าหาหนังสือมาอ่านเนี่ยก็สามารถที่จะเสกเงินจากอากาศได้ หรือสามารถที่จะทำให้เงินเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาได้ แต่ความจริงแล้วคุณรู้ไหมครับว่าอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่ยากที่สุดนะครับผมเหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสัดส่วนของคนที่สำเร็จในอาชีพนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่ล้มเหลวครับ วันนี้นะครับผมได้นำเอาประสบการณ์ของผมที่อยู่ในตลาดมา 10 กว่าปีนะครับสามารถที่จะสอนให้คนเทรดได้มาหลายร้อยชีวิตแล้วมาเล่าให้ทุกท่านฟังในคลิปวิดีโอนี้ ว่าเรื่องจริงที่เทรดเดอร์มืออาชีพต้องเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าหากว่าคุณยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใกล้คำว่ามืออาชีพได้เร็วเท่านั้นครับ ข้อ 1 ระบบที่ทำกำไรได้จริงๆ win rate แค่ 50-60%เท่านั้น ข้อนี้นะครับเป็นสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนทุกคนที่กำลังตามหาระบบเทรดขั้นเทพอยู่นะครับ หรือว่าเสียเงินแพงๆ เพื่อที่จะเรียนรู้ระบบที่เขาโฆษณาว่า win rate 90% win rate 95%บ้างล่ะ เป็นระบบที่คิดค้นมาจากการแกะรอยเจ้ามือบ้างล่ะ เป็นระบบที่ใช้อัลกอริทึมขั้นสูงบ้างล่ะ สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นการตลาดทั้งเพนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียเวลาแล้วก็วนเวียนอยู่แต่กับการตามหาเครื่องมือวิเศษเหล่านั้นครับ ความเป็นจริงแล้วนะครับเทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยไม่ได้ต้องการระบบที่มีความแม่นยำสูงอะไรเวอร์วังขนาดนั้น ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่พูดแบบนี้ แต่เทรดเดอร์มืออาชีพระดับโลกเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าพวกเขาเนี่ยมี win rate แค่ประมาณ 50-60%เท่านั้นครับ แต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญเนี่ยคือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง และการบริหารจัดการเงิน รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการมี mindset เกี่ยวกับการเทรดที่ถูกต้อง ดังนั้นนะครับใครที่กำลังตามหาระบบเทรดเทพ หรือว่าระบบเทรดที่เปอร์เซ็นต์ win สูงๆอยู่เนี่ยผมอยากจะให้คุณเนี่ยฟังคลิปวิดีโอนี้และตั้งสติให้ดีว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องหาระบบที่มีความแม่นยำสูงขนาดนั้น ข้อ 2 Risk Reward คือ key สำคัญที่ทำให้พอร์ตเติบโตคำว่า Risk Reward ถ้าพูดภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยวางเงินเดิมพันไป 100 บาท แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมากี่บาท ผมจะแสดงให้เห็นจากตัวอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์ win อยู่ที่ 50%แต่คุณมี Risk Reward อยู่ที่ 1 ต่อ 2 เนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วครับ ทุกครั้งที่คุณเดิมพันไป 100 บาทเนี่ยคุณมีโอกาส 50%ที่จะได้เงินกลับมา 200 บาท เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะทำกำไรในตลาดนี้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและพอร์ตโตแบบมหาศาลแล้วครับ ไม่ใช่การเดิมพันหนักๆ สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเหลวจากตลาดนี้ คือการที่พวกเขาเนี่ยนำเงินเข้ามาและคิดว่าการเดิมพันหนักๆเนี่ยจะทำให้พวกเขารวยเร็ว แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ การที่คุณสนใจเรื่องของสถิติในการเทรดของคุณ และทำมันให้สม่ำเสมอ คือสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตได้จริง ๆ นั่นเอง ข้อ 3 โฟกัสที่การบริหารความเสี่ยง ไม่ใช่การพยากรณ์ตลาด นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงวนเวียนอยู่กับการตามหาระบบเทพ ที่สามารถที่จะบอกพวกเขาได้ว่า ตรงไหนจะเป็นจุดต่ำสุด ตรงไหนจะเป็นจุดสูงสุด เพื่อที่พวกเขาจะ short ให้ได้จุดที่สูงที่สุด และ long ให้ได้จุดที่ต่ำที่สุด ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าการพยายามคาดการตลาดเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับ สิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนเสมอนะครับ นั่นก็คือการที่คุณเนี่ยโฟกัสที่ความเสี่ยงไม่เกิน 1-2%ต่อการเทรด แล้วเมื่อคุณอยู่รอดได้เนี่ยคุณจะนำเงินของคุณไปเทรดแบบเสี่ยงขึ้น หรือไปเป็นระบบที่มีการ bet แบบ overtrade อะไรกันเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราแล้วนะครับผม แต่เบื้องต้นเนี่ยการที่คุณจะอยู่ในตลาดได้ หรือการที่คุณจะเทรดเป็นอาชีพได้เนี่ยคุณต้องโฟกัสการบริหารความเสี่ยงก่อน นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีๆนำเงินมา 1 ล้านบาทนำมาเดิมพัน แล้วคุณก็จะเสี่ยงเยอะๆ เพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็น 2 ล้าน 3 ล้านเร็วๆ แต่คุณจะต้องเรียนรู้การจำกัดความเสี่ยงก่อนว่า ในไม้หนึ่งที่คุณเข้าเทรดเนี่ยคุณไม่ควรที่จะเสียหายเกิน 1-2%ของพอร์ต เพราะถ้าหากว่าคุณเสียหายเยอะแล้วเนี่ยการที่คุณจะใช้เงินจำนวนเท่าเดิมที่ลดน้อยลงไปในการแก้คืนหรือกู้คืนกลับคืนมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากครับ ผมขอย้ำเตือนกับทุกท่านที่กำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ว่า การที่คุณจะสำเร็จในตลาดแห่งนี้ คุณจะต้องเคารพความเสี่ยงก่อนครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะกลายเป็นคน 90%ที่เข้ามาในตลาดแล้วสุดท้ายก็ล้างพอร์ต ก็พอร์ตแตกหรือว่าเติมเงินแล้วเติมเงินอีกก็ไม่สำเร็จสักที ข้อ 4 วินัยคือสิ่งที่แยกมืออาชีพออกจากมือสมัครเล่น ในทุกวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬา วงการดนตรี หรือคนที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ นั่นก็คือวินัยและความต่อเนื่อง ถ้าหากว่าคุณเข้ามาเทรดในตลาดนี้ โดยที่คุณมี mindset ว่าเทรดเทรดไปเดี๋ยวฉันก็ได้เงินเดี๋ยวพอร์ตมันก็โตเอง โดยที่ฉันไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปจดบันทึก ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันยุ่งยากเสียเวลา ผมบอกได้เลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้คือพฤติกรรมของมือสมัครเล่น หรือคนที่เข้ามาเทรดแบบไม่จริงจัง คนที่เทรดจริงจังนะครับ พวกเขาจะต้องมีวินัยทั้งการเทรด และรวมไปถึงวินัยในการใช้ชีวิต เช่นถ้าหากว่าคุณตั้งเป้ากับตัวเองว่าคุณจะเป็นนักเทรดทอง โดยคุณโฟกัสไปเลยว่าคุณจะเทรดทองช่วงเวลา1ทุ่มถึง4ทุ่มทุกวัน คุณก็ต้องทำแบบนี้ให้เกิดเป็นวินัย ไม่ใช่ว่าวันนี้เดี๋ยวคุณก็อยากจะไป hang out กับเพื่อน คุณก็ไม่เทรด คุณก็ไม่เฝ้าหน้าจอ ถ้าหากว่าคุณทำมันแบบเล่นๆเนี่ย ตลาดมันก็จะให้ผลตอบแทนกับคุณแบบเล่นๆ เช่นกัน แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณบอกว่าคุณตั้งเป้าว่าช่วงเวลานี้คุณจะเทรด คุณก็ต้องทำมันอย่างตั้งใจและมีวินัยครับ ข้อ 5 คุณอาจจะต้องเจอช่วงที่ขาดทุนติดกัน หลังจากที่คุณมีระบบเทรดที่ชัดเจนแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจไว้เลยนะครับ นั่นก็คือไม่มีระบบไหน หรือไม่มีวิธีการเทรดไหนที่จะทำให้คุณเนี่ยกำไรทุกไม้ คุณจะต้องเข้าใจว่าการเทรดเนี่ยเป็นเรื่องของสถิติ คุณอาจจะต้องเจอการเทรดที่ขาดทุนติดกัน 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้ง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอและห้ามมองข้ามมันเด็ดขาด เวลาที่คุณเจอการขาดทุนติดต่อกันนะครับคำแนะนำของผมคือการที่คุณเนี่ยเริ่มที่จะรู้แล้วว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันไม่เหมาะสมกับระบบของคุณ หรือช่วงเวลาแบบนี้ตลาดเนี่ยเขาอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือถ้าหากว่าคุณค้นพบว่ามันเป็นแค่เพียงการขาดทุนชั่วคราวเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะทำคือการลด position size ลงมาครับ แล้วเมื่อตลาดเนี่ยมันเริ่มกลับมาเป็นใจ คุณเริ่มกลับมามีค่าสถิติที่ชนะมากยิ่งขึ้น คุณค่อยกลับมาใช้ position size เท่าเดิมก็ยังไม่สายครับ ข้อ 6 การเทรดเป็นวิธีหาเงินง่าย ๆ ที่ยากที่สุด อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทุกคนสามารถทำได้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง หรือว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถที่ทำได้ ขอเพียงแค่คุณมีหลักการที่ถูกต้อง หรือมี mindset ที่ถูกต้องว่าการเทรดจริง ๆ การที่คุณจะเทรดเป็นมืออาชีพจริง ๆ การที่คุณจะทำกำไรในตลาดนี้ให้ได้สม่ำเสมอ หรือสร้างความร่ำรวยให้ได้จริงๆเนี่ยมันควรที่จะมี mindset แบบไหน ถ้าหากว่าวิธีการคิดหรือว่า mindset ของคุณมันถูกต้องเนี่ยคุณจะเริ่มมองเห็นว่าระบบเทรดของคุณไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องแม่นยำสูง แต่แค่มันมี risk reward ที่เหมาะสม และคุณมีการบริหารความเสี่ยงที่ดี พร้อมกับการที่คุณเนี่ยฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มีวินัย และก้าวผ่านช่วงที่คุณขาดทุนติดๆกันได้ เพียงเท่านี้นะครับ การเทรดมันก็จะกลายเป็นวิธีหาเงินง่าย ๆ ที่คุณสามารถทำได้จริง ไม่ใช่แค่การเป็นเหยื่อการตลาดหรือการ